มาสรุปโค้งสุดท้ายคือเก่าพี่น้องจ้า แล้วแต่มักเนาะจ้าเนาะ แล้วแต่มักว่าอาจารย์ใด แนวทางอาจารย์ใดที่ว่าถูกใจ แนมๆ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้าว่าอาจารย์ใดสิมาในรอบนี้วันที่ 16 พฤษภา เอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้า อันนี้เลขธูปของปู่พระธาตุโพนทองเด้อจ้า เลขปู่คือ 389 เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อจ้า เลขปู่พระธาตุโพนทอง เขาเจ้าโชคหมานดีดีพี่น้อง ผู้ใดบนบานอีหยังเขาเจ้าก็สิได้สมหวังดังปรารถนาเด้พี่น้อง อยู่ปู่พระธาตุโพนทอง หมอลำนี่งานนี่เกือบทุกมื้อเลยพี่น้อง บางมื้อสองคณะก็มีปู่พระธาตุโพนทอง อันนี้เป็นแนวทางของปู่พระธาตุโพนทองเด้อจ้า เอาไปพิจารณาหรือว่าเอาไปฝันเสี่ยงเบิ่งมื้ออื่นเนี่ยเลขออกแล้วพี่น้องจ้า คันผู้ใดยังเบิ่งทันเนาะพี่น้อง ก็คิดว่าสิลงในค่ำคืนนี้ล่ะ พอได้ให้พี่น้องได้ไปเป็นแนวทาง เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะจ้าเนาะ คันเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ไว้เด้อ สรุปแนวทาง แม่เบิกทรัพย์โค้งสุดท้าย ว่าสิฟันธงให้ตัวใดพี่น้อง เด็ดเด็ดเม็ดเดียวเลยจ้า แม่เบิกทรัพย์บอกมาว่า ออกแน่ว่าซั่นว่าพี่น้อง ออกแน่นอนว่าซั่น กะมาเบิ่งของแม่เบิกทรัพย์เนาะว่าตัวใด 214 พี่น้องจ้า 214 แล้วกะ 14 สองตัวเนาะพี่น้อง แล้วกะ 77 อีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องจ้า เอาไปเป็นแนวทาง อันนี้คือเป็นแนวทางของแม่เบิกทรัพย์นาคีเด้อพี่น้อง เอาไปรวยๆ กันจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้า เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ สรุปแนวทางของโค้งสุดท้ายพี่น้อง ของช่างปั้นพญานาคสิมาตัวใดพี่น้อง ยังอยู่ตัวเก่าบ่ เลขฝันกับเลขคำนวณสิมาตรงกันบ่เนาะพี่น้อง เลขฝันของช่างปั้นพญานาคก็สิเป็น 925 เด้อพี่น้อง 925 แล้วก็เลขคำนวณมา 938 พี่น้องจ้า เอาไปเป็นแนวทางมาเด้อจ้า โค้งสุดท้ายจ้า ทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ อันนี้เป็นแนวทางเจ้คนสวยจ้า นักวิ่งออกกำลังกายพี่น้อง สายวิ่งออกกำลังกาย เม็ดเดียวพี่น้อง 7 ตัวเดียวค่ะ 7 ตัวเดียวเด้อพี่น้อง เอาไปวิ่งออกกำลังกายกันได้เลยจ้า ขอให้ทุกคนโชคๆ หมานๆ เด้อพี่น้อง ขอให้ทุกคนร่ำๆ รวยๆ เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ อันนี้เป็นเลขฝัน เป็นเลขความมักส่วนตัวของเจ้ญาเนาะจ้าเนาะ เจ้ญาฝันได้พี่น้อง 914 กับ 15 พี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางแหน่เด้อจ้า เจ๊ยศตัวเดียวโดดๆ 14 พี่น้อง ลาวฝันได้ว่าปู่เจ้าที่มาบอกคือ 14 ตัวเดียวพี่น้อง เอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้า เอาไปเป็นแนวทาง เลขฝันแม่นๆ พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อจ้า แนมๆ ไว้เบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง ว่าผู้ใดฝันแม่นฝันบ่แม่น เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อจ้า แนวทางของอาจารย์แม่เด้อพี่น้อง แม่ปัน เลขแม่ปันพี่น้อง เลขสูตรคำนวณเพิ่นพี่น้อง ก็สิมี 27 29 21 36 37 38 39 50 57 58 ตัวกันคือ 56 พี่น้อง ก็สิหลายตัวจักหน่อย เอาไปพิจารณาเด้อจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่ปัน ที่ลาวคำนวณบวกลบคูณหารออกมาแล้วก็ได้ตัวนี้ล่ะพี่น้อง ลาวเน้นๆ ให้ก็คือ 21 29 เด้อพี่น้อง คันมักก็จัด บ่มักก็เบิ่งไว้ก่อนพี่น้อง แนมๆ เป็นแนวทางเด้อจ้า เป็นแนวทางของอาจารย์น็อตตี้เนาะพี่น้อง วันที่ 16 เดือน 5 เนาะพี่น้อง 68 เป็นแนวทางของอาจารย์น็อตตี้เนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ซื้อตัวใดก็ได้ขอให้มี 2 ซื้อจั่งใดก็ได้ขอให้มี 2 219 214 พี่น้อง เน้นๆ ก็คือ 21 ตัวเน้นของลาวคือ 21 เด้อพี่น้อง ก็มี 21 24 29 19 เน้นๆ เม็ดเดียวคือ 21 พี่น้อง ของอาจารย์น็อตตี้ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 2 จัดไปพี่น้องจ๋า อาจารย์เจ้ย เม็ดเดียวเด็ดๆ พี่น้อง งวดว่างหันเข้า 883 งวดนี้อาจารย์เจ้ยบอกมา 808 พี่น้อง คือบ่ เบิ่งไว้เด้อจ้า แนมไว้ อาจารย์เจ้ยของลาวเข้าดีๆ เด้พี่น้อง ทางปู่คำพองเด้อจ้า ว่าปู่คำพองเลขนางรำยังอยู่โตเก่าบ่พี่น้อง ยังอยู่โตเก่าบ่เปลี่ยนแปลงจ้า เลขนางรำของปู่คำพองคือ 819 ตัวเดียวพี่น้อง 819 ซื้อสองตัวก็ 19 18 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเด้อจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้า เลขปู่ตาที่มากระซิบข้างหูเนาะพี่น้อง ว่าได้ตัวใดยังอยู่คือเก่าบ่พี่น้องจ้า ยังอยู่คือเก่าบ่ไปไสจ้า เลขปู่ตาที่ออกไปทางตำลาวสองรอบแล้วเนาะพี่น้อง วันจันทร์แล้วก็วันพุธเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เฮามาตามต่อขนมไทย รัฐบาลไทยเฮาพี่น้องจ้า มีเลขใดวะติ ยังอยู่เลขเก่าพี่น้อง เลขกระซิบข้างหู 185 เลขสามตัวเนาะพี่น้อง แล้วก็มีอีกชุดหนึ่ง 185 กระซิบสามี 279 กระซิบภรรยา สิมาสามีหรือสิมาภรรยา กะมาลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ 279 ถ้าสองตัวก็สิมี 85 กับ 79 พี่น้อง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ 25 ไอ้คนที่ปู่มากระซิบเพิ่นฝันเนาะว่า สิจัดงานไหว้หรือว่าบวงสรวงไหว้ปู่อีกมื้อใด ปู่เลยว่า เอาวันที่ 25 เนาะ ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางเด้อจ้า แนวทางของปู่ตาพี่น้อง เอามาให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่ง เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดใจ กดแชร์ให้นำเด้อจ้า เพื่อบุญพี่น้องจ้า